กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐ กับผมต้องขอบคุณท่านประธาน นะครับที่ได้จัดสรรเวลาให้ผมมีส่วนร่วมในการอภิปราย ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ จากรายละเอียด ในการจัดทำงบประมาณ ในร่างฉบับนี้ จะเห็นได้ว่า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ ในการดำเนินภารกิจขับเคลื่อน การพัฒนาประเทศ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อให้ประสบความสำเร็จและเกิดผล อย่างเป็นรูปธรรม และสนับสนุนให้เกิดการฟื้นตัวและขยายตัว ทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง การจัดทำงบประมาณ ได้กำหนดนโยบายและแนวทางไว้หลายแนวทางครับซึ่งผมจะขอหยิบยกและชื่นชมสองนโยบายสำคัญที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน นโยบายแรกก็คือ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสวัสดิการที่จำเป็น ของกลุ่มเปราะบางของสังคม เพื่อให้กลุ่มเปราะบาง ได้มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และลดความเสี่ยง จากผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกนโยบายหนึ่งก็คือ การให้ความสำคัญ ในการเสริมสร้าง ศักยภาพทางการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลดความเหลื่อมล้ำทางการคลังของท้องถิ่นและเพิ่ม ประสิทธิภาพในด้านต่างๆซึ่งสอดคล้อง และเป็นไปตามเจตนารมณ์ หลักการของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ประมาณการรายจ่ายไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท เปรียบเทียบสัดส่วน ประมาณการรายจ่ายลดลงจากปีที่ผ่านมา ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งเป็นรายจ่ายประจำ สองจุดสามหก ล้านล้านบาท รายจ่ายลงทุน หกแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท และรายจ่ายเพื่อชำระคืนเงินกู้ของรัฐบาลอีก หนึ่งแสนล้านบาท ท่านประธานครับแม้ว่ารัฐบาลจะ ประมาณการรายจ่าย ลดลงจากปีที่ผ่านมาพอสมควร แต่กับผมก็ยังมีความกังวลครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ในสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวชะงักตัว แน่นอนครับการจัดทำ ประมาณการรายจ่าย ไว้มากน้อยเพียงใด ก็ต้องประมาณการรายรับเท่ากัน แต่เมื่อผมได้อ่านได้ดูรายละเอียด ประมาณการรายรับ ซึ่งรัฐบาลได้ประมาณการรายได้สุทธิไว้ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หากเปรียบเทียบสัดส่วนครับ ประมาณการรายได้สุทธิ ลดลงจากปีที่ผ่านมาถึง สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ทำให้ผมสบายใจครับ เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของรัฐบาลก็มาจากการจัดเก็บภาษีจากพี่น้องประชาชน ตัวเลข สองจุดสี่ ล้านล้านบาท หากเปรียบเทียบ สัดส่วนต่อ จี ดี พี จะอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ต่ำมากครับ เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี ตัวเลขที่ต่ำเช่นนี้ การประมาณการ รายได้สุทธิที่ต่ำเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นอะไรครับ สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลห่วงใยผู้ประกอบการ ห่วงใยพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์เช่นนี้ ในภาวะเศรษฐกิจ ที่ชะลอตัวชะงักตัว กับผมต้องขอขอบคุณ รัฐบาลแทนผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนครับ ท่านประธานครับ ผมจะขออภิปราย งบประมาณของกระทรวงคมนาคม ที่ได้รับการจัดสรร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาท ลดลง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท ผมต้องขอชื่นชมในภารกิจของกระทรวงคมนาคมนะครับ ที่ได้ดำเนินการต่อเนื่อง ในเรื่อง การพัฒนาระบบขนส่งอย่างบูรณาการ โดยเฉพาะการ ปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการจัดระบบ การจราจร ให้เพียงพอต่อความต้องการในปัจจุบันและอนาคต มีการลงทุนในโครงการต่างๆมากมาย ทั้งโครงการขนาดเล็ก ไปถึงโครงการขนาดใหญ่ อย่างเช่น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ก็ได้ผู้ชนะการเสนอราคา ในโครงการรถไฟทางคู่ รวมถึงโครงการพัฒนาก่อสร้าง ปรับปรุงทางหลวงแผ่นดินมากมายหลายเส้นทาง อย่างเช่นเส้นทางหมายเลข สองศูนย์ห้า ถนนสุรนารายณ์ ประตูสู่อีสาน ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดลพบุรี กับจังหวัดชัยภูมิ เป็นเส้นทางที่ รับรองรองรับ และแบ่งเบาการจราจรจากถนนมิตรภาพ ในงบประมาณฉบับนี้ก็ได้ จัดสรรไว้ในหลายช่วงตอน มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ต้องขอชื่นชม ครับ แต่กับผมจะขอฝากผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสักเรื่องครับ ต้องยอมรับนะครับว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา การว่าจ้างโครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคม ผู้รับจ้าง จะได้ราคาค่อนข้างสูง ได้ราคาเกือบเต็มจากราคากลาง จนนำไปสู่ คำคอรหาข้อสงสัยของพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตฝากครับในเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ กำชับกำกับ ควบคุม การทำงานของผู้รับจ้าง ให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ มีมาตรฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐบาลต้องนำงบประมาณไปซ่อมแซม ในระยะเวลาที่เร็วเกินควร ขอฝากไว้ด้วยความเคารพนะครับ ท่านประธานครับผมจะขออภิปราย ในโครงการ ที่สำคัญของรัฐบาลอีกหนึ่งโครงการ ที่จะต้อง กำหนดไว้ในร่าง งบประมาณฉบับนี้ ก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกร ท่านประธานครับโครงการนี้ เป็นโครงการที่ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง วงเงินที่ใช้ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ได้ทั้งห้ากลุ่มอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ชาวนาที่ปลูกข้าว เกษตรกรชาวสวนที่ปลูก ยางพาราปลูกปาล์มน้ำมัน รวมถึงเกษตรกรชาวไร่ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และปลูกมันสำปะหลัง ทุกคนทุกกลุ่ม มีความมั่นใจ ว่า หากเขาลงทุนในการทำการเกษตรแล้ว เขามั่นใจว่า หากเขาประสบกับปัญหา ราคาผลผลิตตกต่ำ ในช่วงการเก็บเกี่ยว เขามั่นใจว่าเขาจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาล เกษตรกรมั่นใจว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล เป็นโครงการ ที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง มีความคุ้มค่า ต้องขอชื่นชมครับ แต่ผมก็จะขอฝาก ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เช่นกันครับ ขอฝากในเรื่องของการกำหนด ราคาในพืชแต่ละชนิด ขอให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ อย่าไป คัดลอก อย่าไปลอก การบ้านจากปีที่ผ่านมานะครับ ขอให้ คำนึงถึงราคาต้นทุนที่แท้จริงของเกษตรกร และ คำนึงถึงราคาที่แท้จริงในสภาวะตลาด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรครับ ท่านประธานครับ ในสุดท้าย กับผมขอสนับสนุนร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า แม้จะเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุล แต่เป็นการนำงบประมาณไปใช้เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน เป็นการนำงบประมาณไปใช้ เพื่อดำเนินภารกิจขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้ประเทศ ก้าวข้ามปัญหาในช่วงวิกฤตเช่นนี้ และทำให้ประเทศของเรา ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงครับ ขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ